น้ำตกหมูพี่น้องมากินน้ำตกหมูนำกันเด้อ
เติมกลางน้อยหนึ่งบ่เออโอ้
แซ่บๆ
อันนี่ใส่อีกน้อยหนึ่งบ่ใส่
อืมอืมหอมห่วยๆเลยข้าวคั่วน้ำตกหมูเด้อพี่น้องแซ่บๆผงชูรสใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายบ่ใส่บ่แซ่บ
พอแล้วเด้ล่ะ
ว่าคือปาดสองทางสั่น
เลิศเลิศเลิศ
อืมอิหยัง น้ำตาล
บ้านนี่ถือ
ต้มตัดอันนี้นึง
น้ำตาล
เอาเฮ็ดหยัง
เอาใส่นี่หมดเลย
หอมเปรย์ก็
เอาหอมเปรย์ออกไหมผู้ใดซอยหอมเปรย์ใส่
แม่ขวัญเรียกหอมเพิ่นใช้ผัก
เป็นซอยอหย่างว่าเป็นซอยยาวสินี่ยนู
ใส่ต้ม
ใส่ต้ม
โอ้ได้ต้มไก่
เอาหอมเปรย์ออกแล้วเอาผักเอามาโรยหน้าผัดแซ่บโอ้น่ะแซ่บหลายแซ่บหลาย
มาเป็นเฮ็ดหยังอีก
อืม
ร้อย เอาหอมแดง แล้วก็ทำ
หั่นล่ะ เอาลงมาเหมือนหั่นหอมแดงน่ะยกมาเทให้หมดน่ะเออ ลงหมดเลยน่ะ
ตุกตุกมาตัก ตักใส่นี่เป็นเลี้ยงไว้เลยต้องออกจากกระทะ
ผักเยอะๆ
เรื่องเรื่องหยังล่ะ
เออแซ่บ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 บ่เด้อพี่น้องน้ำตกน้ำตก
กินไปเนี่ยตัว
ซิแม่แซ่บบ่แซ่บคัก
จ้ะ
พอเราไปเสียบกับว่าเสียบเด้อ
มันก็
พอแล้วพอแล้วแซ่บ
ที่แรกว่ามันสิหลายก็ซ้ำนี่แหละ
เออก็ทำนี่ก็พอดีละ
พอดีล่ะ
ยังมาแก้จักหน่อยแล้วน้ำตกมันจังเข้ากัน
ใช่ใส่สะระแหน่ลงไป เสร็จเรียบร้อย
เอาบัด
คือเฮ็ดอยู่อันเฮ็ดอยู่อัน
กินนั่นน่ะ
เฮ็ดอยู่วัดเนี่ยมันก็แซ่บ
เออเอาเอา
อืม มาเด้
อันนี้หลายโพด
อ